สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวรอทุกคนเข้ามากันแป๊บนึงละกัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม LIVE กันค่ะ วันนี้มีของแจกเยอะแยะมากมายอย่างที่อุ้มบอกไปนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักทายกันนะจ๊ะ มามามาสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้ว say hi ทักทายกันได้นะจ๊ะกำลังอ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่จะได้รับรางวัลในวันนี้ <laughs> อุ้มเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะรออยู่นะคะว่าใครจะได้เป็นเจ้าของมา วันนี้อุ้มแจกอะไรบ้าง ไหนใครรู้บ้างทักทายกันเข้ามานะคะ วันนี้อุ้มแจกอะไรบ้างจ๊ะ มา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 วันนี้นะคะสิ่งที่อุ้มจะแจกนะคะจะมีนะคะประกอบไปด้วย อันนี้เลย realme watch นะคะ ซึ่งเป็นอันที่อุ้มกำลังใส่อยู่ณตอนนี้เลยนะคะ realme watch หนึ่ง ตัว และอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ค่ะ realme buds air neo ค่ะ ทั้ง สอง ตัวไม่ใช่ทั้ง สอง ตัวดิ จริงๆเนี่ยสามตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่เพิ่งประกาศราคาไปไปประมาณน่าประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะคะ ประมาณนี้เอง แล้วก็เพิ่งเปิดตัวในไทยกันสดๆร้อนๆเลย อุ้มก็เอามาให้ดูกันเป็นที่แรกๆในประเทศไทยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะถูกใส่ไว้ใน YouTube ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าตกใจถ้าสมมติแบบมันมีการเล่นกิจกรรม ถ้าคุณยังอยู่ที่ YouTube นะคะ แล้วยังไม่ได้มาไลฟ์อุ้มในแฟนเพจก็เข้ามาไลฟ์กันด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมแจกตลอดเวลาเลยอ่ามามามา เอ่อเอ่อถ้าใครเข้ามาแล้วเดี๋ยวรออตอนนี้เป็นร้อยร้อยกว่าคนแล้วนะคะ บอกกติกาก่อนละกัน กติกาแรกนะคะ คนที่ชิง realme watch นะคะ เราได้ลงชื่อและทายเลขกันไปแล้วเนาะตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ใครจะได้นะคะ เราจะทายเลขกันเหมือนเดิมเลยไม่มีปัญหา ส่วนวันนี้ค่ะกับกิจกรรมแจก realme buds air neo ตัวนี้ค่ะทำยังไงนะคะ ง่ายมากๆค่ะเอ่ออุ้มอ่ะมีตัวเลขอยู่ในใจอยู่แล้ว แล้วตอนนี้นะคะอุ้มกำลังดูอยู่ว่า เอ๊ะ ใครมาคอมเมนต์ที่นาทีที่เท่าไหร่นะคะ เวลาเท่าไหร่บ้าง ตอนนี้นะคะ เวลาห้าโมงสิบเจ็ดนาทีค่ะ อุ้มมีตัวเลขในใจอยู่แล้วนะคะว่า นาทีที่เท่าไหร่จะได้รางวัล เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวอุ้มจะ ประกาศ คือเอาง่ายเลย คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะคะ คอมเมนต์เข้ามาทีๆแค่ไหนก็ได้ แต่ว่าระวังสแปมนะคะ แล้วก็ติดแฮชแท็กว่า realme x i อุ้ม review ค่ะ เวลาที่ตรงกับที่อุ้มคิดไว้นะคะ จะได้รางวัลไป แอบบอกนิดนึงว่าอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะถึงคนที่ได้รางวัลแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอมเมนต์เข้ามากันถี่ๆได้เลยนะคะ แต่ว่าขอให้ข้อความเนี่ยเป็นการพูดคุยเพื่อป้องกันสแปมนั่นเองนะคะ อย่าลืมติด hashtag realme x i อุ้ม review ใครไม่ติด hashtag อดได้นะจ๊ะ ขอมอบให้คนบนหรือว่าล่างแบบนี้นะคะอ่ะเริ่มเลยแล้วกันเนาะเอาใหม่ ขอทวนกติกา realme watch นะคะ เดี๋ยวรอประกาศผลอย่างเดียวเนาะ คนที่จะชิงตัวที่เป็น realme buds air neo นะคะ ให้คอมเมนต์เข้ามา ใครคอมเมนต์ตรงกับเวลาที่อุ้มคิดเอาไว้นะคะ คุณจะได้ไปเลย ตอนนี้ห้าโมงสิบเจ็ดนาทีใช่ไหมอ่ะสิบแปดนาทีแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าใครที่จะได้รางวัลไปนะคะอ่ะแต่ก่อนอื่นนะคะ ขอเอ่อขอมาเริ่มที่ตัวแรกก่อนละกันเนาะ คือตัวนี้ realme x3 super zoom ค่ะ ใครอยากได้บ้างจะบอกว่าราคามันโอ้โห ดีมากเลยเนาะใครที่ได้ดู LIVE เมื่อสักครู่นี้กันบ้างคะ อ่านี่นี่ทุกคนเข้ามากันแล้วใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะกำลังอ่านคอมเมนต์ทุกคนอยู่นะจ๊ะอ่านี่ถูกต้องนะคะ คุณพุทธิพัฒน์ทำได้ดีมากค่ะ ก็คือคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ติด แฮชแท็ก realme x iaumreview ค่ะ คุณตรงเวลาที่อุ้มคิดไว้คุณเอาไปเลย realme buds air neo ตัวนี้นะคะ มาเริ่มเลยแล้วกันเนาะที่ x3 super zoom อุ้มมีโอกาสได้ใช้งานมาประมาณ สอง วัน แล้วจะบอกว่ามันเป็นมือถือที่โคตร cool เลยอะเออดีมากนะคะ ยิ่งราคาเปิดตัวมาเมื่อสักครู่นี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับอุ้มเนี่ยถือว่าไม่แพง เออ เพราะว่าสเปคของมันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแบบตัวท็อปท็อปท็อปของทาง realme เลยด้วยซ้ำค่ะ เอาว่าอย่างแรกนะคะที่อุ้มรู้สึกว่าเออชอบมากๆเลยก็คือว่าตัวหน้าจอของเขาค่ะ เดี๋ยวอุ้มขอแกะกล่องให้ดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันเนาะว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ อ่า เดี๋ยวเปิดกล่องเลยเนาะ ฟรี ชอบกล่อง realme มากสีนี่แบบ เหลืองได้ใจในทุก product เลย เดี๋ยวขอเอาของรางวัลทุกคนเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันต่อนะ นี่นี่นี่อันนี้นะคะ ของรางวัลเก็บก่อนนะ มาดูกันที่ realme x3 super zoom กันก่อนค่ะ นี่ อันนี้คือตัวเครื่องนะคะอ่าเดี๋ยวอุ้มพาไปดูกันใกล้ๆดีกว่าเนาะป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอย้ายไปโชว์ให้ดูกันใกล้ๆนะคะอ่าเม้นเข้ามากันได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอุ้มกำลังดูอยู่ว่าใครที่จะได้รางวัลไปนะจ๊ะ มาเริ่มชมกันดีกว่าว่าตัว realme x3 super zoom นะคะ จะเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวอุ้มให้ชมกันใกล้ๆ ขออนุญาต หมุนนี่ก่อน ปึ๊บ โอเค นี่มาแล้วนะคะ realme x3 Super Zoom ค่ะ ตัวนี้นะคะที่เขาชื่อว่า Super Zoom เพราะว่ามันสามารถซูมได้ถึง หกสิบ เท่าด้วยกันค่ะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านหลังค่ะ ด้านหลังอันนี้สวยมากเลยนะ สีนี้ค่ะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ เอ่อ คอนเซปต์เจ้าตัวนี้ค่ะ สโลแกนเขานะคะ คือพลัง อ้าวโฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อย อ่า คอนเซปต์เขานะคะ คือพลังซูมพลังแรงจ้ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ มีระยะการซูมตั้งแต่ สิบหก มิลนะคะ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มิล ซูมสูงสุดได้ หกสิบ เท่านะคะ แล้วก็มีโหมดกลางคืนที่น่าสนใจอีกด้วย อ่า เดี๋ยวอุ้มเปิดด้านหน้าให้ดูนะคะ อันนี้คือหน้าจอของเขาค่ะ สวยงามไหม จอตัวนี้นะคะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ อ่า เดี๋ยวนะคะ จอตัวนี้นะคะจะมากับหน้าจอเนี่ย ความละเอียดหรือว่า refresh refresh rate ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะคะ เออกับราคาเนี้ยถือว่าทำได้ดีมาก เพราะว่าปกตินะคะ เขาก็จะไม่ค่อยใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาในมือถือที่ต่ำกว่าราคา สองหมื่น บาทสักเท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็หน้าจอตัวนี้ค่ะจะใช้กระจกนะคะ ที่เป็น Gorilla Glass ห้า ด้วยอัตราส่วนก็จะเป็น เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ สังเกตดูว่าจะมีแค่กล้องหน้าตรงด้านบนตรงนี้เองนะคะ ที่เอ่อเป็นส่วนประกอบของหน้าจอที่เหลือก็จะเป็นจอเพียวๆแบบนี้เลย เดี๋ยวอุ้มขอเช็ดหน้าจอสักครู่หนึ่งนะคะ ปึ๊บอ่ะแล้วก็ถ้าพลิกมาด้านหลังนะคะ จะเจอกับตัวเครื่องค่ะ ตัวเครื่องนี้ที่บอกไปนะคะ ว่ากล้องเนี่ยถูกวางเรียงกันแบบนี้เป็น เอ ไอ Quad Camera ค่ะ ความทีเด็ดของเขานะคะ เป็นการใส่เลนส์ Periscope เข้ามา กับราคาเท่านี้ความละเอียดนะคะ แปด ล้านพิกเซล ระยะซูมนะคะ ก็คือ ห้า เท่าแบบ Optical Zoom นะคะ แล้วก็ Digital Zoom ได้ที่ หกสิบ เท่าอย่างที่บอกไปค่ะ คุณภาพของตัว body นะคะ แล้วก็คุณภาพของการ คือถ้าให้อุ้มถือในมือแบบนี้ อุ้มรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นเครื่องหนึ่งที่หน้าตาดีมากๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างสวยงาม มาเดี๋ยวอุ้มพาไปดูกล้องกันนิดนึงแล้วกันค่ะว่า เอ ไอ Quad Camera ตัวนี้มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มที่เลนส์หลักค่ะ เลนส์หลักของเขานะคะ จะเป็นเลนส์หลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะคะ F อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เดี๋ยวอุ้มจะให้ดูตัวอย่างภาพนะ ใช้เซนเซอร์นะคะ Samsung ISOCELL นะคะ จี ดับเบิลยู หนึ่ง ค่ะ แล้วก็มีเซ็กพิกเซลนะคะ ใช้ โฟร์ in วัน Pixel เนาะ ก็คือรวม สี่ เป็น หนึ่ง แล้วก็เทคโนโลยีนี้นะคะทำให้ตัวเซนเซอร์นะคะ เวลาเราถ่ายภาพนะคะ มันก็จะมีขนาดใหญ่ถึง หนึ่งจุดหก ไมครอน เดี๋ยวอุ้มขอเปิดให้ดูนิดนึงอ่าอันนี้คือหน้าจอเวลาเราถ่ายรูปนะคะ แล้วมันก็จะมีตัว เอ ไอ นะคะ ที่สามารถที่จะ boost color ตรงนี้ได้ โดยที่เราไม่ต้องคิดเองเลยง่ายมากๆนะคะ เมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะคะ เป็นเลนส์หลักเนอะ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เราสามารถกดมาที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลตรงเนี้ย เพื่อที่จะถ่ายนะคะ ภาพที่ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แล้วมันยังสามารถที่จะ crop ไปใช้งานได้ด้วย ถ้าสมมติเราไม่ได้ต้องการทั้งภาพอะไรแบบนี้ กับราคา หมื่นเก้าพัน เนี่ย อุ้มถือว่าโอเคมากเลยนะคะ ต่อเนาะ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเลนส์ค่ะ Periscope มันเป็นยังไง สมมติอุ้มกดที่คำว่ารูปถ่ายนะคะ Periscope เนี่ย สมมติอุ้มซูมเนาะ มันซูม optical ที่ ห้า เท่าแบบนี้ แล้วก็ซูมนะคะ สิบ เท่านี่คือหวังผลได้ แล้วยังสามารถที่จะซูมนะคะ เลื่อนซูมได้ถึง หกสิบ เท่า ซึ่งที่ หกสิบ เท่าเนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว อุ้มมีตัวอย่างภาพให้ดู อ่ะ อันนี้คือ สิบ เท่านะคะ เดี๋ยวอุ้มขอเปิดเป็น หกสิบ เท่าให้ดูแป๊บหนึ่ง เอ่อ อุ้มได้ทดลองถ่ายเยอะเหมือนกันนะ กับเจ้าตัวนี้ อ่ะ นี่นี่นี่ อันนี้ งั้นเล่าต่อเลยละกัน มันไม่ได้มีแค่ Periscope เท่านั้นนะคะ ในการซูม มันยังมีเลนส์ที่เป็น Ultra Wide นะคะ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ค่า F ให้มา สองจุดสาม นะคะ แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้เนี่ยเก็บกว้างได้ เอ่อ เก็บภาพกว้างได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาเลยด้วยกันค่ะ เลนส์ macro อีกตัวหนึ่งค่ะ macro ก็จะเป็นความละเอียด สอง ล้านพิกเซล f สองจุดสี่ นะคะ ถ่ายระยะวัตถุได้ที่ สี่ เซน อ่ะ มาดูกัน อันนี้คือแบบ Ultra Wide เนาะ อันนี้ อ่ะ อันนี้คือ Ultra Wide ค่ะ อันนี้คือระยะ หนึ่ง เท่าค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นการซูมเข้าไปค่ะ อันนี้จะเป็นซูมที่ สิบ เท่า แล้วอันนี้จะเป็นการซูมที่ หกสิบ เท่า อ่า ถ้าใครดูรีวิวของอุ้มอยู่เรื่อยๆนะ น่าจะเห็นว่าคุณภาพของการถ่ายป้ายเซเว่นนะคะ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย ถ้ายืนอยู่ที่หน้าบ้านของอุ้มนะคะ แบบนี้ แล้วก็ยังมีคุณภาพภาพถ่ายอื่นๆ อีกที่อยากจะโชว์ให้ดูนะคะ ฟืบ เดี๋ยวนะ อ่ะ อันนี้คืออุ้มลองถ่าย วิวทั่วๆไปนะคะ ก็จะเป็นต้นมนต้นไม้อะไรแบบนี้ การซูมก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว แล้วที่ความเก๋คือภาพที่มันกว้างแบบนี้เห็นไหมกว้างได้สวยมากนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดเนาะ แล้วก็ขอบด้านข้างเนี่ยอุ้มว่าทำได้ดีเลยค่อนข้างจะตรงแล้วก็ไม่ค่อยบิดเบี้ยวเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีสำคัญของตัวกล้องตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ โหมดกลางคืนดีกว่า อุ้มได้ทดลองถ่ายนะคะ กลางคืนที่แบบมืดจริงๆเมื่อวานฝนตกเนาะ มันมีเมฆเยอะมากเลย เดี๋ยวอุ้มให้ดูนิดนึง อันนี้คือ Nightscape สี่จุดศูนย์ นะคะ จริงๆอ่ะใช้เครื่องอื่นอ่ะแทบจะถ่ายแบบมืดตื้อๆไปหมดเลย แต่ว่าใช้เครื่องนี้นะคะ ดูดิ สามารถทำออกมาได้ค่อนข้างสว่างเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีโหมดนะคะ Starry Mode ค่ะ อันนี้เนี่ยอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเมฆเยอะนะคะ ไม่มีดาว แต่ว่าโหมด Starry Mode เนี่ยทำให้อุ้มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเจ๋งมาก แต่ว่าคุณจะต้องตั้งไว้ที่ขาตั้งกล้องนะคะ มันจะใช้เวลา สี่ นาทีในการถ่ายนะ เอ ไอ Algorithm เนี่ยมันจะปรับทั้งภาพนะคะ แล้วก็ทำให้การถ่ายภาพของเรานะคะ มีความสวยงามในเวลากลางคืนมากยิ่งขึ้น อ่า ยังไม่หมดเท่านี้ อ้าว คอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์กันนิดนึงค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง ชอบกันไหม ชอบกันไหม ถือว่ากล้องสวยนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ เพราะว่ายังไม่รู้นะคะว่านาทีที่เท่าไหร่เนี่ยคุณจะได้ตัวเอ่อ realme buds air neo ไปนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เรื่อยๆค่ะ มาดูกันต่อที่กล้องหน้า กล้องหน้าเนี่ยอุ้มค่อนข้างจะชอบมาก อันนี้คือเวลาเราถ่ายธรรมดาเนาะ ระยะก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลค่ะ ใช้เซ็นเซอร์ที่เป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหนึ่งหก นะคะ และที่สำคัญค่ะ คุณสามารถที่จะถ่ายแบบที่เป็น Super Wide Angle นะคะ Camera แบบนี้ได้ค่ะ เซลฟี่นะคะ แบบนี้ความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า องศา มันกว้างขึ้นมากว่ากันเยอะเลยเห็นปะเดี๋ยวอุ้มมีภาพตัวอย่างอีก อันนี้คือถ่ายในที่แสงน้อยด้วยนะ เพราะว่ามันมี Night Mode กล้องหน้า อันนี้ชัดเจนมาก อุ้มถ่ายในรถนะคะ ปกติแล้วจะถ่ายหน้าอ้วนๆแบบนี้ใช่ปะ <laughs> แล้วก็มาอันนี้ปุ๊บ เห็นไหมกว้างขึ้นทันทีนะคะ แล้วก็มีโหมด Super Portrait นะคะ ทำหน้าชัดหลังเบลอได้อย่างสวยงามอีกด้วย นี่คือเรื่องของกล้องนะคะ ความกว้างระยะนี้อย่างกล้องหลังนะคะ เนี่ยอุ้มถ่าย เวลาอุ้มนั่ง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 ขับรถใช่ปะ พอเป็น Ultra Wide ปุ๊บ โอ้โห กว้างมากตัวนี้นะคะ แล้วคุณภาพคุณดู คุณดูคุณภาพสีต่างๆของเขาค่ะ ทำออกมาได้สวยประทับใจมากนะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่กำลังหาเรื่องกล้องอยู่นะคะ ตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ อ่า อันนี้คือเรื่องกล้องเนาะ ฟึบ ใครมีคำถามอะไรถามกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวอุ้มจะเอ่อเล่าให้ฟังกันไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันค่ะมาเดี๋ยวมาดูที่หน้าจอกันนิดนึงแล้วกันค่ะ เมื่อกี้เล่าไปคร่าวๆแล้วว่าจอเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนาะ เราเรียกจอตัวนี้นะคะว่า Ultra Smooth Display ขนาดของเขาคือ ห หกจุดห้าเจ็ด นิ้วค่ะ เป็นแบบตรงนะคะ ซ้ายขวาไม่มี curve ซึ่งจะใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ปรับนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้นะคะ ในแอปพลิเคชันทั่วๆไปที่มันใช้งานถึงเนาะ หรือว่าจะตั้งค่าเป็นแบบอัตโนมัติไว้ก็ได้สำหรับ เอ่อ เครื่องที่สำหรับพวกแอปพลิเคชันที่แบบ เอ้ย เราไม่ได้ต้องการให้ใช้พลังงานเยอะขนาดนั้นนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อัตราส่วนจะเป็น ยี่สิบต่อเก้า ค่ะ แล้วก็ความสว่างสูงสุดที่ สี่ร้อยแปดสิบ nit เนาะ เวลาเราออกนอกบ้านไปเราก็ยังสามารถที่จะเห็น เอ่อจอของเราได้อย่างชัดเจนด้วยนะคะ มีฟีเจอร์ โอ เอส ไอ อี ค่ะ ปรับสีของหน้าจอเวลาเราดูโค้งดูคลิปค่ะ ก็ออกมาได้สวยงามนะคะ จอสวยนะ เดี๋ยวอยากจะแอบเปิดเกมให้ดูนิดนึงแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวจะได้เล่าเรื่องของ performance กันต่อไปนะคะ ก็คือตัวนี้ที่อุ้มเอามาเล่าให้ฟังค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามี Realme เป็นสปอนเซอร์เนาะ แล้ว Realme ก็มาพร้อมกับสิ่งดีๆต่างๆมากมายค่ะ อ่ะ เล่าทีเด็ดไปเลยละกัน ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัวนี้ค่ะ เขามากับชิปเซตนะคะ Snapdragon Snapdragon แปดห้าห้า Plus นะคะ เอ่อ ขนาด เจ็ด นาโนเมตรเนาะ ก็ประหยัดพลังงานด้วย และความเร็วสูงสุดของเขาคือ สองจุดเก้าหก กิกะเฮิรตซ์จ้ะคุณ ดูดิ เนี่ย ดูสีสันนะคะ นี่คือราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย จริงๆอ่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ เออ ไม่รู้จะครบอะไรแล้วล่ะ <laughs> Snapdragon แปดห้าห้า Plus นะคะ แล้วก็ เอ่อ แรมเนี่ยให้มา สิบสอง กิกเนาะ ROM ให้มา สองร้อยห้าสิบหก กิก ใครที่บ่นเรื่อง ROM เรื่องแรมนะคะ สบายเลย แล้ว ROM แรมมันเป็น ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ ด้วยนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยให้มา สี่พันสองร้อย มิลลิแอมแปร์ค่ะ แล้วก็รองรับระบบ Fast Charge นะคะ สามสิบ วัตต์ Dart Charge ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้าสิบ นาที ห้าสิบ นาทีชาร์จเต็มแล้วเดี๋ยวนี้มือถือนะคะ เป็นไง เจ๋งไหม เจ๋งอ่ะ คูลมากนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ เออ ใครที่กำลังหามือถือที่แบบ ราคาประมาณเนี้ย หมื่นปลายๆ สองหมื่น อุ้มว่ากระโดดมาที่ตัวนี้เลย จะสบายใจมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออุ้มกลับไปประจำที่นิดนึงแล้วกันเนาะ เพื่อที่จะขอแจกรางวัลแรกเลยนะคะสำหรับคนที่มาลุ้นกันในวันนี้นะจ๊ะ อ่ะ นี่กี่นาทีแล้วเนี่ย กี่นาทีแล้วทุกคน ตอนนี้ ห้าโมงครึ่งนะคะ ห้าโมงครึ่ง อ่า ลุ้นไหมลุ้นไหมใครจะได้รางวัลกัน เอ่อ ใน ในมือถือเครื่องนี้นะคะ ใน เอ็กซ์ สาม Super Zoom มีแอปพลิเคชันหนึ่งที่ชื่อว่า Random จริงๆก็คือเอามา Random เองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะใส่ตัวเลขเหมือนเดิมนะ อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย อ่า ใครที่ เล่นกิจกรรมกับอุ้มเมื่อวานนี้ ยกมือขึ้นแล้ว ชูมือขึ้นแล้ว แล้วก็บอกอุ้มหน่อยเลยว่าคุณกำลัง คุณกำลังจะเป็นคนที่ได้รับสิ่งนั้นนะคะ คุณกำลังจะได้รับตัว เอ่อ realme watch ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวอุ้มจะเล่าให้ฟังกันต่อไปเนาะ แต่ว่าขอประกาศแจกก่อนเลยนะคะ ว่าใครที่จะเป็นคนได้รางวัลไปรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวรอ รอขอแป๊บหนึ่งอ่ะ สรุปก่อนแล้วกันเนาะ ตัว realme x สาม Super Zoom นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่ มื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สามารถที่จะสั่งซื้อ pre-order ได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะ รับของแถมเป็นเครื่องทำความชื้นเนาะ แล้วก็ realme วี ไอ พี Card ค่ะ ประกันหน้าจอแตก หนึ่ง ครั้งนะคะ ต่อปีเนี่ยมูลค่าอีก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ใครที่ไม่อยาก pre-order นะคะ ก็ไปซื้อได้พร้อมกันทั่วประเทศนะคะ หก มิถุนาเอ่อที่ Banana นะคะ บี เค เค King Kong ซี เอส ซี ที จี โฟร์ โอ้เยอะแยะมากมายค่ะ ไปหาซื้อได้เลยนะคะ ช่องทางออนไลน์ค่ะ ที่ Lazada Shopee Pre-order กันวันที่เอ่อ pre-order pre-order แต่วันนี้นะคะ แล้วก็จะวางขายกันวันที่ หก มิถุนาเหมือนกันค่ะ รับฟรี smart printer ไร้สายอะไรพวกนี้ด้วย ส่วนใครที่จะซื้อผ่าน เอ ไอ เอส กับ TrueMove S นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็มีวอลช่วง voucher อะไรเต็มไปหมดนะคะ อันนี้คือสำหรับ realme x สาม Super Zoom นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวที่ประกาศผลในวันนี้นะคะ ว่าใครจะได้นาฬิกา realme Watch ที่อุ้มใส่อยู่ไป เอายัง เอายัง เอานะ ไม่เวิร์นเวอร์แล้วนะ ไม่เวิร์นนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็เราจะกดไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะได้รางวัลนะคะ เอานะ พร้อมกันนะ คนแรกนะคะ จะเป็นใคร หนึ่ง สอง สาม เลขที่ออกคือ เก้าสิบห้า รอบที่แล้วออก ห้าสิบเก้า จำได้เนาะ กับ เจ็ดสี่สี่เจ็ด อะไรพวกนี้เนาะ เลขแรกคือ เก้าสิบห้า นะคะ มาดูกันว่าใครที่จะได้รางวัลไปนะคะ อุ้มมีแผงข้อมูลของตัวเองนะคะ อยู่ไหนแล้วอ่ะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ เดี๋ยวขอเปิดดูนิดนึงนะคะ ใครคือคนแรกที่ทายว่า เก้าสิบห้า นะคะ จะบอกว่าอยากให้ทายกันเข้ามาเร็วๆ เพราะว่าเลขที่ทายก่อนมันจะอยู่ข้างบนเนาะ พออยู่ข้างบนปุ๊บ มันก็จะมีโอกาสได้รางวัลมากกว่าคนอื่นนะคะ มาดูกันเลยว่ามีคนที่ทายเลข เก้าสิบห้า ไหม อุ้มว่ามีแหละ เพราะว่ารอบนี้ก็มีคนเล่นเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าไม่มี เดี๋ยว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 พูดเป็นเล่น ไม่มี ทุกคน ไม่มีใครทายเลข เก้าสิบห้า นะคะ แปวอ่ะ งั้นไปที่เลขต่อไปเลยค่ะ เลขที่ออกคือ ห้าสิบสาม จ้า มีใครทาย ห้าสิบสาม เปล่า อยู่เปล่า อยู่เปล่า ห้าสิบสาม นะ มา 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 ดูกันนะคะ ห้าสิบสาม เลขที่ออกนี้จะมีใครได้หรือเปล่า ห้าสิบสาม มีใครได้ห้าเลขทายเลข ห้าสิบสาม แล้วแสดงตัวไหมคะ มีจ้า มีคนได้ มีคนทายเลข ห้าสิบสาม นะคะ ชื่อว่าคุณ มีไหมมีไหมอยู่ไหม ชื่อว่าคุณ อนุชนบุตรดีนะคะ อนุชนบุตรดีค่ะ อยู่ไหมคะ อยู่ไหมคะ เดี๋ยวให้ทีมงานเช็คด้วยนะคะ ว่าอยู่ไหมนะคะ คุณอนุชนบุตรดี อยู่หรือเปล่าคะ อยู่ไหมคะ เราจะนับ สิบ สิบวิ สิบวิพอนะ คุณอนุชนนะ ถ้าไม่อยู่นะคะ เพื่อนๆที่รออยู่เนี่ย รอรับเลยนะคะ <laughs> เอานะ สิบ เก้า แปด คุณอนุชน อ้าว มาแล้วนะคะ คุณอนุชนนะคะ คุณอนุชนบุตรดีนะคะ อยู่ค่ะ แต่ว่าคุณแชร์หรือเปล่า เออ คุณแชร์หรือเปล่า เดี๋ยวขอเข้าไปดูนิดนึงนะคะ คุณอนุชนมาแล้วนะคะ อุ้มเห็นแล้วนะคะ คุณอนุชน ขออุ้มเข้าไปดูนิดนึงนะคะ ว่ามีการแชร์โพสต์ของเมื่อวานแบบ Public หรือเปล่านะคะ อุ้มจะขอแอบเข้าไปดูคนเดียวเนาะ จะได้ไม่ให้ใครดูนะคะ ทำไมต้องไม่ให้ใครดู อ๋อ กลัวนะคะ กลัวเดี๋ยว เดี๋ยวข้อมูลจะเสียหลุด หลุดลอยไป มา คุณอนุชนนะคะ เมื่อกี้อุ้มเห็นคอมเมนต์แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณอนุชนแชร์แล้วเรียบร้อย เช่นเดียวกัน ขอบพระคุณมากค่ะ คุณอนุชน inbox มาหาอุ้มได้เลย เดี๋ยวมีทีมงานคอยตอบนะคะ